วันนี้ก็รู้สึกขอบคุณนะฮะกับบรรยากาศทุกบรรยากาศที่เกิดขึ้นในวันนี้ แล้วก็ขอแสดงความยินดี พี่เหน่งป๋าเหน่งเสเหน่งของเรา หรือท่านประธานชมรมช่างภาพและสื่อมวลชนดิจิทัลนะครับท่านกิติพันธ์ขันติสินชัยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะฮะที่มีพี่น้องสื่อมาร่วมกันแสดงความยินดีในวันนี้เยอะมากนะครับรวมทั้งท่านประธานด้วยนะครับท่านพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ยังมีตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆมาแสดงความเข้มแข็งนะครับแล้วก็เชื่อว่าองค์กรที่สำคัญที่อาสามาทำงานรับใช้ในด้านสื่อสารแล้วก็จะเป็นอีกก้าวใหม่นะครับที่จะทำให้ วงการสื่อนั้นได้เกิดความเข้มแข็งพร้อมทั้งได้เปิดโอกาสให้พวกเราทุกคนนั้นได้มีโอกาสได้มาทำงานร่วมกันนะครับ ในการนี้ก็ขอบคุณทางรายการด้วยนะฮะรวมไปถึงพี่น้องสื่อทุกคนที่มาร่วมกันแสดงความยินดีในวันนี้ก็ขอให้ ปฐมบทวันนี้นะครับเป็นปฐมบทที่จะนำพาไปสู่ความเข้มแข็งและก็ยั่งยืนและก็เป็นมรดกตกทอดไปถึงเด็กๆเยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไป